ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนบัญชีพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กับ Exness รวมถึงวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายใหม่เริ่มต้นโดยไปที่เว็บไซต์ของเราและคลิกเปิดบัญชีป้อนข้อมูลประเทศที่อาศัยอยู่โดยข้อมูลนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และจะส่งผลต่อระบบการชำระเงินที่ให้บริการในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณป้อนอีเมลที่คุณต้องการลงทะเบียนพื้นที่ส่วนบุคคลนี้สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษ โดยต้องประกอบด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่อักษรตัวพิมพ์เล็กและตัวเลขคุณจะต้องใช้อีเมลและรหัสผ่านนี้ในการเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนบุคคลจากเว็บไซต์หรือจากแอป Exness Trader หากคุณมีรหัสพาร์านเนอร์คุณสามารถเลือกกรอกรหัสดังกล่าวได้ที่นี่และเชื่อมโยงบัญชีของคุณไปยังโปรแกร,รมพาร์เนอร์ของ Exness ช่องป้อนข้อมูลจะถูกล้างหากกรอกรหัสพาร์เนอร์ไม่ถูกต้องเพื่อให้คุณลองอีกครั้ง นอกจากนั้นคุณจะต้องทำเครื่องหมายที่กล่องข้อความเพื่อประกาศและยืนยันว่าคุณไม่ใช่พลเมืองหรือผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาคลิกดาเนินการต่อระบบจะนำคุณไปยัง x x e s s Terminal คลิกที่นี่เพื่อเปิดแท็บหม่ในเบราว์เซอร์สำหรับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณโดยค่าเริ่มต้นแล้วคุณจะพบบัญชีจริง NT5 ในหัวข้อบัญชีของฉันใต้แถบบัญชีจริงนอกจากนั้นคุณจะพบบัญชีทดลอง NT5 ใต้แถบบัญชีทดลอง ตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชีซื้อขายเพิ่มในพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กันเลือกเปิดบัญชีใหม่ภายใต้หัวข้อบัญชีของฉันเลือกประเภทบัญชีจากบัญชีมาตรฐานและบัญชีสำหรับมืออาชีพจากนั้นคลิกเปิดบัญชีซื้อขายจริงหรือลองเทรดในบัญชีทดลองตามประเภทบัญชีที่ต้องการในหน้าถัดไปคุณสามารถตั้งค่าประเภทบัญชีของคุณเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองได้อีกครั้งรวมถึงเลือกเทอร์มินอลการซื้อขายที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 ตอนนี้คุณสามารถเลือกการตั้งค่าเลเวอเรจสูงสุดที่ต้องการรวมถึงสกุลเงินของบัญชีโปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินของบัญชีได้ในภายหลังสุดท้ายตั้งชื่อเรียกบัญชีสำหรับบัญชีซื้อขายนี้และตั้งรหัสผ่านที่จะใช้เป็นรหัสผ่านการซื้อขายเมื่อคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อยให้แตะที่เปิดบัญชีเพียงเท่านี้บัญชีใหม่ของคุณก็จะแสดงในหัวข้อบัญชีของฉันภายใต้แถบบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองโดยขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่คุณสร้างขอขอบคุณที่เลือก Access